สวัสดีค่ะพบกับช่องการ์ตูนชาแนลนะคะวันนี้เรามาเล่นฟองกันค่ะ เราจะมาเล่นฟองกันตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือปาร์ตี้ฟองค่ะ เราจะมาเล่นกันนี้ เราต้องใช้น้ำฉีดนะคะถึงฟองจะออกมา แล้วก็ สวยอ่ะ มันก็จะลื่นหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นฟองค่ะก็เลยลื่น ลื่นจริง ฟอง ที่แบบ ส่วนถ้าเกิดสะบัดออกมาก็จะเป็นน้ำค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ล่างไงคือเราสะบัดฟองมันก็จะเห็นน้ำค่ะ นี่ค่ะน้ำในนี้ ยิ่งว่ายิ่งมีน้ำค่ะทุกคน เราต้องใช้น้ำเยอะๆนะคะ ถึงฟองมันถึงเยอะ เย็นสบายอ่ะทุกคน มาดูนี่นะเราจะทำอะไรให้ดู ฟอง ส่วนฟองใหญ่อยู่ตรงนี้ นี่ สวยใช่ไหมคะ เยอะจ้า ตรงนี้ป่ะโอ้เต็มมือเลยทุกคนยู ล้างได้นะคะ ไปแล้วนะค่ะนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแล้วก็เติมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ